ไปครับทริปนี้เป็น Family Trip ครับรับปีใหม่เราจะพาเดินทางท่องเที่ยวกันล่องใต้ครับคราวนี้จะไปรับบรรยากาศทะเลกันแล้วนะครับทุกคนพร้อมนะครับสำหรับการเดินทางครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปกับนี่เลยครับ Mazda CX-8 นะครับเอาละครับทุกคนพร้อมนะครับเฮ้ยยังอย่างนี้ไม่ใช่ทำหน้าที่ขับรถก่อน
เตรียมตื่นเต้นครับตื่นเต้น
โอ้ไปซะอย่างนี้ละโอ้โหเอาพร้อมประจำหน้าที่ครับไปเที่ยวทะเลครับ นี่ครับประจำที่คนขับกันที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนผมครับส่วนผมคราวนี้อยู่ใน boss seat ครับ CX-8 นี่เขาต้อง boss seat ฮะ ระดับ ผู้บริหาร สะดวกมาก ระหว่างทางนี่เราก็ไม่ขาดความบันเทิงครับเพราะว่ามีดีเจมาด้วย <laughs> จัดการบริหารความบันเทิงภายในรถ ทำอะไรเนี่ยบลูทูธอ่ะบลูทูธเข้ากับ
ใช่
รถเลย
ใช่ค่ะบลูทูธเข้ากับรถแล้วก็เปิดเพลงได้เลย
โอ้โหว้าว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  ไม่มีเหงาตลอดทางนะจ๊ะ
ใช่
ทริปนี้เราเดินทางล่องใต้เป้าหมายอยู่ที่กระบี่เที่ยวเกาะหาดสวยน้ำใสรับไอทะเลชมความงดงามของทะเลไทยโดยเฉพาะไฮไลท์ที่อ่าวมาหยาภายหลังการเปิดประเทศท่องเที่ยวและก้าวข้ามปีใหม่ไปด้วยกันครับ Mazda CX-8 ให้บริการอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารทั้งยังประหยัดอีกมากมายการเดินทางไปกลับครั้งนี้ร่วม 1,700 กิโลเมตรเครื่องยนต์ skyactiv D 2.2 ลิตรดีเซลนั้นจิบน้ำมันแบบเบาๆช่วยเราลดภาระค่าใช้จ่ายไปได้มากโหแต่การตอบสนองการขับขี่นั้นก็ยังทันอกทันใจสไตล์ Mazda เขาให้ ที่นั่งด้านหลังของ CX-8 นี้ต้องบอกว่า VIP มากๆนะครับปกติแล้วเนี่ยวิ่งในเมืองนี่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันที่นั่งสำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะเลยคราวนี้เรามาเที่ยวกันก็เลยกลายเป็นว่าแหม ให้ความสะดวกสบายกับผมเหลือเกินนะครับสองที่นั่งข้างหลังเนี่ย สบายมากนะมีคนขับให้ด้วยโอ้โหทริปนี้ต้องบอกว่าบันเทิงเริงรมย์เลยครับสบายจริง พร้อมๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันนี่เรือของเราเนี่ยเป็นเรือเขาเรียกว่าเรือหัวธงนะแต่เดิมก็เป็นเรือประมงเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาเอามาเป็นเรือให้นักท่องเที่ยวก็ย้อนยุคหน่อยนะแต่เรือที่พาไปเที่ยวจริงๆเขามีหลายแบบมีทั้งแบบเรือสปีดโบ๊ทมีอะไร เราจะได้ย้อนยุคไปนั่งแบบเรือหัวธงอย่างนี้นะครับแล้วก็ ช่วงที่เราไปสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็น day trip เดี๋ยวจะไป ที่ attraction มากที่สุดต้องเป็นทะเลแหวกนะทะเลแหวกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะสองข้างแหวกไปเลยอันนี้เนี่ยไฮไลท์เลยนอกนั้นก็จะมีไปเที่ยวเกาะนู้นเกาะนี้อะไรมากมายนะไปดำน้ำโอ้โหต้องสนุกแล้วล่ะตอนนี้บรรยากาศของทะเลมันปะทะเข้ามาเต็มๆละไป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 เลยลงเรือกัน เที่ยวทะเลในยุคโควิดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวพอลงไปคนกลุ่มมากเนี่ย ใส่แมส One day trip ที่เราเลือกไปเที่ยวในครั้งนี้เราจ่ายค่าทัวร์คนละ700 บาทเริ่มต้นโปรแกรมกันบนแผ่นดินใหญ่นี่แหละครับไปกันที่ถ้ำพระนางหาดไล่เลหน้าผาหินทรายขนาดใหญ่ที่หาดนี้เป็นจุดที่นักไต่หน้าผาจากทั่วโลกต้องมาเพราะนี่คือ1ใน 10หน้าผาสวยและท้าทายที่สุดในโลก และเราก็ยังได้ไปดำน้ำดูปะการังกันที่เกาะไก่ ชมทะเลแหวก ซึ่งเป็นความงดงามของธรรมชาติ เพียงเท่านี้ก็ประทับใจคุ้มค่าเหลือเกินกันแล้ว
อันนี้เป็นเรือแบบ exclusive เลย เรือหัวธงเหมือนเดิม แต่ว่าลำขนาดย่อม อันนี้สำหรับ ไม่เกิน10ที่นั่ง เราก็ จัดเหมาเลย มีคุณลุงบัง เป็นคนขับเรือ ลุงปรบมือหน่อย
คณะของเราใช้บริการเรือหัวธงอีกครั้งหนึ่ง เป็นเรือเล็กขนาดเหมาลำ 1,800 บาทเท่านั้นเองครับ มุ่งหน้าโต้คลื่นไปไฮไลท์ของทริปนี้ที่อ่าวมาหยา
อ่าวมาหยาครับ ปิดไป 3 ปี 7 เดือน นี่เป็นวันแรกที่เพิ่งจะเปิดรับ นักท่องเที่ยว นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับ
อ่าวมาหยาเป็นอ่าวที่ถูกปิดมาเกือบ 4 ปี เป็นมาหยาที่โด่งดังไปทั่วโลก จากการถูกใช้เป็น location ถ่ายภาพยนตร์เรื่อง The Beach ที่มีพระเอกลีโอนาร์โด ดิคาปิโอแสดงนำ และเป็นมาหยาที่มีชายหาดสวย ทรายขาวละเอียด โอบล้อมด้วยหน้าผารอบด้าน เปิดหน้าหาดออกสู่ทะเล เป็นภูมิทัศน์เฉพาะตัวที่โดดเด่นที่สุด วันนี้อ่าวมาหยาเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง และคณะของเราก็ได้มาเยี่ยมชมความงดงามของหาดที่สวยสมบูรณ์ในวันแรกได้อย่างน่าอัศจรรย์
แล้วมาปิดทริปกันที่อ่าวมาหยาท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกที่อ่าวมาหยาเปิดให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันนะครับเป็นวันที่ 1 ของเดือนมกราคมปีนี้เรียกว่าใหม่ๆสดๆเลยหลังจากที่เขาปิดมาประมาณ3 ปี 7 เดือนเต็มๆวันนี้อ่าวมาหยาก็สร้างตัวเองกับธรรมชาติที่งดงามและงดงาม มากๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ สวยสดงดงามนะฮะก็แล้วก็ปิดทริปกันไปอย่างนี้ครับกับธรรมชาติของความสวยงาม บาย